เท่งน้อย เอนจอยโชว์
ดูกันในทุกๆวันที่ Hit Station ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
บีบีกันเอง
ราตรีสวัสดิ์ครับทุกท่าน อันนี้เพิ่งเริ่มครับโอ้นี่เรามี concert มาครับที่นี่ บี บี คนกันเองครับ บี บี ย่อมาจากอะไรไม่รู้นะ ต่อไปอาจจะมี บี บี แอนด์ ที ฮะ บอย แล้วก็ชื่ออะไรอีกคนนึงนะฮะ แบงค์ แล้วก็เท่งน้อยนะฮะ วันนี้ concert ตลก copy show เท่งน้อย เอนจอยโชว์ครับ ศิลปินมีมาเยอะแยะเลยนะครับ ลองดูกันแล้วกันมีใครบ้างครับ ไอคนนี้ก็น้องชายของแสนนากาครับ แสนนาเกลือนะครับ ไมเคิลแจ็คสั้นเหลือเกินนะครับ คนนี้วายวอดเซเว่นครับท่าน และนี่พีสดอยเอนจอยโชว์นะครับ ซึ่งจะเป็นศิลปินเปิดหัวคนแรกนะฮะอ่ะพร้อมแล้วพบกับพี่พีสดอยนะฮะสักสองผลงานเพลงกันแล้วกันนะฮะจีหอยแล้วก็รักคนโทรมาจังเลยครับ ไปเลยครับ
โอ้เด้อเพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันสังสรรค์กัน ในเวลาว่างๆมาแกล้มร่วมกันบรรยากาศอยู่นะหลายคนมาถึงลมเย็นใจ เราเด็กๆอยู่บ้านของแกล้มอยู่เถิงนา ล้อเลียบตามแคมน้ำแคมนอง ก็มีของกินเป็นอาหารหอยปากคนนั่นแหละโตกันมันเป็นโตมานกับคนเก่าในนามันเป็นโตมานกับคนเก่าในนา จับขึ้นมาใส่กระตาเต็มหามาซอยกันปราบมากินหอแฮปปี้แล้วก็ยังแถมเป็นของแก้มอย่างดี มันแสบอิลีหอยจีแก้มเรา ตะเว้นคล้อยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกลำฟ้อนกลอนแอวลำใส่แค่ดอกซอยสาวหน่อยนางนะทำหน้าที่จี้หอยและย้อยมารินมาเสิร์ฟที่ที่มีหอยจีหอนหอนมาป่อนนางฮี ฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา ม่วนแท่นาเฮฮาสุขสันต์หอยปากกดแก้มเรา ทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจี ทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจี เรื่องสุราก็รินมาจากหน่อยเต่าเว้นคำคอยเฮาก็ถอยเลิกลามือหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดี จีหอ เอาสโล ตะเวนคล้อยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกลำฟอนอ่อนแอวลำใส่แขนดอกซอยสาวหน่อยนางนะ ทำหน้าที่ที่หอยและย้อน รินมาสู่ที่ที่มีหอยจีหอนหอนมาผ่อนนางเฮ ฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนะ มวนแทนาเฮฮาสุขสันต์ หอยมาร่วม ทั้งแสบมันก้อยซอยหอยจี ทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจี เรื่องสุราก็รินมาจากหน่อย ถ้าเว้นคำคอยเฮาก็ถอยเลิกลามือหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดี จี
เสียงปรบมือให้กับพีสดอยด้วยนะครับ โอ้โห
ขอบพระคุณครับขอบคุณพี่น้องทางบ้านด้วยนะครับ
ทางบ้านทางบ้านคุณลาดยางเนี่ยครับ
เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับไฟฟ้าก็เข้าถึงแล้วโอ้ยกลัวจังเลยกลัวเจ้าหนี้จะมาเห็นนะ
จริงหรือเปล่า
จริงดิออกรายการเนี่ย
เจ้านี่หรือหรือน้องๆที่เราไปเล่นตามผับมานะ
ครับสวัสดีนะครับ อย่าพูดไปสิมีถ่ายทอดสดนะ
เพลงตะกี้นี้ก็มอบให้แด่พี่น้องชาวบ้านเราทุกคนเลยนะครับ
ชาว ครับ
มีอีกกี่เพลงครับวันนี้
เดี๋ยวมีเพลงช้าฝากเพลง
เพลงอะไรครับ
รักคนโทรมาจังเลย
เจ้าหนี้ใช่ไหมครับ โอเคครับรักคนโทรมาจังเลยครับ
อย่าพูด จากวันที่รอพอสอที่ใจคิดถึง จากมุมมุมหนึ่ง ของเมือง ใหญ่ไกลบ้านเรา จากคนคนนี้ ที่มีเพื่อนคือความเหงา เฝ้าส่งข่าวคราวจากใจฝากไปถึงเธอ ทำงานเงินน้อยต้องคอยก้มหน้าฝ่าฟัน หลายปีพ้นผ่าน ก็ยังทุกข์ยากเสมอ ยามเหนื่อยยามเหงา หัวใจเฝ้าร้องละเมอ ก็มีแต่เธอ ที่โทรมาปลอบใจกัน รักคนโทรมาจังเลย อยากเอ่ยให้ฟังทุกณเวลานี้เมื่อวานได้เอ่ยคำนี้ รักคนโทรมาจังเลย ฝากใส่กลอนหัวใจให้ดี ไม่นานจะพาทั้งชีวิตนี้กลับไปดูแล จากวันที่รอ พอสอที่ใจเฝ้าฝัน เราจะก้าวผ่าน ทุกวันด้วยใจรักแท้ ยามที่อยู่ไกล เกินเอื้อมมือไป take care ยังได้ดูแล ด้วยการกดเบอร์หากัน รักคนโทรมาจังเลย อยากเอ่ยให้ฟังทุกวันณเวลานี้เมื่อวานได้เอ่ยคำนี้ รักคนโทรมาจังเลย ฝากใส่กลอนหัวใจให้ดี ไม่นานจะพาทั้งชีวิตนี้กลับไปดูแลสโล
เป็นลีลาไล่ลำของพีสดอยนะฮะ ตามผับตามบาร์อาจจะจำได้นะฮะ คนนี้แหละครับ มือเบสขี้เมานะฮะ
เลิก อ่ะสุดท้าย รักคนโทรมาจัง
อ่ะช่วยกันฮะทางห้องส่งเลยครับ
เลย
อ้อ
โอ้แสบหูเลยณเวลานี้เมื่อวานได้เอ่ยคำนี้ รักคนโทรมาจังเลย ฝากสิกลอนหัวใจให้ดี ไม่นานจะพาทั้งชีวิตนี้กลับไปดูแล ไม่นานจะพาทั้งชีวิตนี้กลับไป ดูแล
เสียงปรบมือให้พี่เสดิร์ดด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยนะครับ